วันนี้เราก็ เอาเรือ ออกล่าปลากดกันครับ
เรือปลอดภัยไหมครับ
แน่นอน100%ครับ เดี๋ยวเอาเตรียมสัมภาระ ลงเรือกันครับ วันนี้เราออกล่าปลากดกันครับ เอาไปทำกับข้าวฮะ วันนี้ออกหาปลาครับปลากดเหลืองเอาไปทำกับข้าวครับ เดี๋ยวคอยชมผลงานนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา
ที่ไหนครับวันนี้ไปตกที่ไหน
คอยชมผลงานครับ
โอเค
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันครับ หมด
เป็นเหยื่ออะไรครับผม
มาครับ
เหยื่อหมักนะครับ
ครับผม นะ หมายแรกครับหมายแรกลองดูครับว่าจะมีตัวไหมหมายนี้ เนี่ยครับปั้นนี้ครับปลากดชอบครับ เนี่ยครับ เสร็จแล้วครับ
ตัวแรกนะมาแล้วครับ
ตัวแรกมาแล้วครับปลากดครับลงปุ๊บกินปั๊บ ครับ
นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวที่สาม
โอ้โห ตัวม่องเลย
นะ แกงส้มหน่อไม้ไปตัวนี้
จัดไปครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ฮะ
โอ้นี่ตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
จำไม่ได้แล้วฮะ
โอ้โหเยอะมากใหญ่มากไซโลทั้งนั้นเลย
ครับผม
เก่งมากครับไต
ครับสุดยอด ครับ
โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ สองตัวติดเลยตรงนี้
ดีครับตัวนี้ ดีครับ
ไต่ไข่โชว์หน่อยครับ โอ้โหเสียงร้องลั่นเลย
ดีครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับไต่
ครับ
โอเคครับ
ตัวใหญ่เลยฮะ
ครับ ขอบคุณครับ